สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมโทรศัพท์ที่มีชื่อว่า nba infinite นะครับทุกคนก็เป็นเกมโทรศัพท์สไตล์บาสเกตบอลครับ วันนี้ผมจะมาลง
Okay.
rank สามสาม กับเพื่อนคนไทยนะครับ วันนี้ผมมาครบตี้ครับจะไปลง rank ตอนนี้ผมก็อยู่ rank Legend มี สิบสี่ ดาวนะครับ โอเคครับ ก่อนเริ่มคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าไลค์ได้ไหมครับ ถ้าได้ไปลุยกันเลยครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ล็อบบี้เตรียมทีมเป็นที่เรียบแล้วครับทุกคนครับ เพื่อนคนนี้เขาก็เป็นคนไทยนะครับ อ้าว ต้องชวนอีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอเพื่อน โอเคครับ น่าจะรออีกคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องแย่งกันครับ ผมเล่น พี เอฟ เพื่อนเล่น พี จี ครับ อีกคนหนึ่งเล่นเซนเตอร์นะฮะทุกคน
Okay.
ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ เรามาครบตี้นะทุกคน ไม่ต้องแย่งกันเล่นตำแหน่งอะไรที่เราไม่ชอบนะครับ เราก็เล่นตำแหน่งที่เราถนัดเลยครับ ผมเล่นเป็นตำแหน่ง พี เอฟ นะครับ เป็นปาสคาลเซียคัมครับ แล้วเพื่อนผมเล่นเป็น พี จี นะ เล่นฟ็อกฮะ อีกคนหนึ่งเซนเตอร์เป็นทาวครับ ฝั่งเขาจะมีดานิเอลลินลาดครับ แล้วก็ยานิด แล้วก็มีเอเดบโยเป็นเซนเตอร์ครับ อ้าว เจอตี้คนไทยครับทุกคนครับ เอาเลยครับงานนี้ ตี้คนไทยสู้กันเองครับทุกคนครับ มา ผมว่าสนุกแน่ครับ ไทยเจอไทย โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะ rebound ได้เป็นทีมแรกครับทุกคนครับ แล้วฝั่งเขา rebound ได้อุกตกนิดนึง เอ้า ชุดไม่ลง สนุกนะครับงานนี้เจอคนไทยฮะ เป็นเพื่อนร่วมชาติครับ ผมก็ดังไปเรียบร้อยครับ ก็คนไทยเล่นเก่งนะครับทุกคน อย่าประมาทนะครับ อ่ะ น่าจะมาครบตีกันทั้งสองทีมนะ เรียบร้อยฮะ สามแต้ม โอ้โห นะครับ เพนี้ตาเราบุกบ้างครับทุกคน แล้วเท้าส่งมาให้ผม อ่ะ ผมสกินให้ครับ การเล่นปาสคาลเซียคัมนะ เราต้องคอยสกรีนให้เพื่อนนะทุกคนนะ คอยไป rebound นะครับ โอเคครับ ผมก็ layup สองแต้มลงไปฮะ เขายึกยึกยักยักไม่ไปไหน อ่ะ หาช่องอยู่นะครับ แล้วชูดเลย เรียบร้อยเลยฮะ สวยงามครับ มาครับ ตาเราบุกบ้านครับทุกคน อ่ะ
He fakes the shot and passes.
ไม่มีช่องเราก็ส่งนะ อย่าฝืนนะครับ เราก็สกรีนให้เพื่อนนะ การเล่นตำแหน่งนี้ครับ พี เอฟ มีช่องก็ dunk เลยครับทุกคนแต่อันที่จริงแล้วไม่ควรจะ
The shot for two
dunk บ่อยนะครับ มันเสี่ยงกับการหล่นบล็อกครับ อ่า โอเค อันนี้ผมก็ถือว่าเสี่ยงครับ แต่ว่าผมรู้ว่าผม dunk ได้ครับ ก็เลย dunk ผมก็ทำการประกบยานิดนะ เพราะว่ายานิดเขาก็ชูต แล้ว โอ้โห alley-oop เกือบลงครับ ผมก็ปิดยานิดครับ แต่เขาชูตระยะสามแต้มไม่ค่อยดีเนาะ ผมก็เลยแบบยืนห่างๆครับ
A double step back to create space.
เขาต้อง วิ่งมาชนนะ เพื่อที่เขาจะ dunk ฮะ
Fox hits the shot for two points.
โอเคครับ ฟ็อก สวยครับ
He passes.
ก็ยานิดผมไม่ระแวงสามแต้มนะฮะ ผมระแวงสองแต้มครับ แล้วเขาชุดแล้วลงเลยครับ โอ้โห ลินลาด
The offense is
สวยมากครับฝั่งเขาชุดสามแต้มลงเนี่ยนะครับ
the court.
เพนี้บุกบ้าง อุกระตุก อ่า ผมต้องส่งคืนเลยครับ กระตุกอีกแล้วครับ เกมนี้ปิงเยอะจริงๆฮะ โถ่เอ้ย ไม่ว่ากันครับ เกมเพิ่งเปิดเนี่ย แล้วผมโดนชนไปไม่ได้
Game went down to the wire.
แล้วว่าไงฟ็อก
A double step back to create space.
เพื่อนจะชูดผมต้องไป rebound แล้วทุกคน
Not a good shot.
เอาแล้ว rebound ไม่ได้ครับ
Grabs the rebound. Great pass.
โอเค เราเสียเปรียบนะครับ เสมอกันตอนนี้ แล้วเพนี้เขาบุกครับ แล้วลงเลยปะอู้ลงเลยครับ อเดบโย alley-oop สวยครับ เขาเรียกท่านะ alley-oop ใช่ปะ
Successful pick and roll right there.
ก็ถือว่าทำยากนะ เมื่อกี้ก็ทำติดครับ เอาแล้วฝั่งเราชุดไม่ลงแดงๆด้วย
It hits the rim.
เอางานเข้าเลยครับ แล้ว อ่ะ แล้วเรา rebound ไม่ได้ อเดบโยชุดแล้ว rebound ได้เลยครับ
Goes in.
มา เพลงนี้ระบบแป้งฮะ
He passes.
ก็ตามครับ ไปต่อสิบสอง
He fakes the shot and
ก็ ต้อง dunk เลยครับ
Siakam hits the shot for two points.
โอเค ก็ถือว่า dunk ได้ครับ ผมก็เน้น speed นะครับ พาสคาลเซียคัม ผมยังใช้เขาอยู่ในอ่าตัวละคร rank อาร์ หก นะครับ
Back to create
แต่อีกไม่นานทุกคนผมจะอัพเป็น อาร์ เจ็ด แล้วครับทุกคน อ่ะโอเค ผม rebound ได้
the rebound.
จุดเด่นเซียคัมคือ rebound ได้สามแต้มค่อนข้างได้ครับ แล้วก็ชูตใกล้ๆนี้โอเคเลยครับ เป็นตัวละครที่น่าหยิบจับมาใช้นะทุกคนนะ
Only a few seconds remaining.
ก็ตัวละครไม่แพงครับ แสนกว่าบาทครับ
Nice pick and roll.
แทบลงเลยครับ
Is the league's new king
โอ้โห ถือว่า
North.
ตีเสมอได้โอเคแล้วเมื่อกี้ ถ้าไม่ลงนี้โอ้โห ผมรู้สึกผิดอะ แล้วจะหมดเวลาแล้วเขาต้องชูเลยฮะ ยานิดไกลๆไม่น่าจะได้ครับ
A forced
ต้องต่อเวลาแล้วครับทุกคนครับ
the rim.
Get ready for
เราต้องต่อเวลาครับ
time.
โอ้ฝั่งนู้นเล่นเก่งนะครับทุกคน สนุกครับแบบนี้
The offense is moving up the court.
นะ เรา
Fox really showing he has a solid mid-range game.
ได้เปิดก่อนครับ ผมมีความสุขอะแบบ นี้รู้สึกว่าโคตรเดือดเลยครับแลกกันไปแลกกัน
Great pass.
มา
That was a successful pick and roll right there.
แล้วเขา lay up
Not a good shot.
เกือบลงครับ
Siakam grabs the rebound.
อ่ะ ตาเราบุกคืนบ้างครับ ว่ายังไงฟ็อกเพื่อน จะ dunk เหรอ ไม่ไม่ได้นะ อ่ะผมต้องส่งคืนเลยครับ
A double step back to create this game went down to the wire.
เออแล้วเพื่อนชูแดงๆไม่น่าจะลงผมต้อง rebound ผม rebound ได้ครับ แล้วเท้าโดนชนไปไม่ได้ แล้วฟ็อก dunk เลย ฮะโอ้โห
Fox hits the shot for two points.
แล้วฟ็อกนะขึ้น dunk อย่างไกลเลยทุกคน โอ้เอาแล้วเป็ดบางครับ ไม่เห็นเลยอะ เกือบอ่าสุด free throw ครับ ฟ็อกขึ้น dunk นะโอเค นะครับรู้สึกว่าเกมมันเดือดฮะ ลงใช่ ปะไม่ลงแล้วเขา
That shot was off the mark.
rebound ได้ อาร์ดับเบิลยู
Adebayo grabs the rebound. Adebayo hits the shot for two points.
layup ลงไปครับ rebound ได้ นะครับสิบหกต่อสิบสี่ยังไงเพื่อน
He passes.
ลิงชิงบอลไป ต้องเล่นลิงชิงบอลแล้วครับทุกคนครับ ไม่งั้นมีโอกาสแพ้นะ เพราะว่าเรานำอยู่สองแต้มครับ
This game went down to the wire.
เพราะ ว่าลินลาดค่อนข้างจะเก่ง ครับ โอเค
Mid-range jumper goes in.
น่าจะปิดเกมได้ครับ ก็เก่งครับ ทีมตรงข้ามเก่งมากครับ ยอมรับ
Nice pick and roll.
สนุกครับแบบนี้
Check and watch.
เห็นไหมครับ ลินลาดเก่งนะ
It's Dame time.
ถ้าเมื่อกี้เราไม่ถ่วงเวลา รับรองโดนแซงฮะ
This game went down to the wire.
โอเค โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้นะ ผมว่าทีมเขาเล่นดีครับ ทีมเราก็เล่นดีครับ สนุกมากครับ โคตรเดือดเลยครับทุกคนครับ ผมว่าเจอคนไทยอย่างเงี้ยสนุกครับ ต่างคนต่างก็เป็นงานทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันนะครับทุกคนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ